สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาทำน้ำยำทานกับเมี่ยงหน้ากากหมูกันนะคะ วัตถุดิบตามนี้เลยค่ะ มีพริกสดนะคะ มีกระเทียมรากผักชี กระเทียมดองนะคะ แล้วก็ผักชีไว้โรยนะคะ ก็มีน้ำมะนาว เดี๋ยวน้ำปลากับน้ำตาลเติมทีหลังนะคะ กับผงชูรสค่ะ นำส่วนผสมนะคะ มาเทลงเครื่องปั่นเลยค่ะ เดี๋ยวเราปั่นกันนะคะ พริกสดนะคะ กระเทียม กระเทียมดอง รากผักชีค่ะ
แม่กลางวัน กลางวันไปทำอะไรออกกำลังกาย
ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ
กลางคืนทำอะไร
ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ
ก็ดาว
เดี๋ยวไปปั่นก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวค่อยมาปรุงเพิ่มค่ะ เพราะว่าเครื่องปั่น ปิดฝาไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ค่ะ เดี๋ยวน้ำกระเด็นค่ะ ปั่นมาเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาปรุงกันค่ะ
โอเคครบอยู่
ใส่น้ำมะนาวนะคะที่เตรียมไว้ค่ะ
มาเก็บของเล่นก่อนเลยเก็บของเล่นมาไว้
น้ำกระเทียมดองนะคะ น้ำปลาค่ะ ผงชูรสนะคะ ไม่ได้ใส่ถ้วยเล็กๆให้เพราะว่า เปลืองถ้วยค่ะขี้เกียจล้าง <laughs> ก็เลยเอาแบบเทให้ดูเลยนะคะ ส่วนผสมค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ หอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ แซ่บมากเลยเนี่ย คนแล้วก็ชิมดูนะคะ ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเสร็จก็ เทใส่ถ้วยเตรียมไว้เลยนะคะ โอ้ โรยผักชีนะคะที่หั่นไว้ค่ะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ ใส่หมดเลยนะคะ หอมดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ น้ำจิ้ม รอหมูอยู่ค่ะตอนนี้